เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง พี่นี้ไม่มีเงินทอง มารองรับความลำบาก ในแต่ละวัน พี่นั้นต้องทำงานหนัก ถ้าไม่มีใจรัก ใครหนอจะร่วมทางได้
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชุมชนบ้านเซทุกท่าน มื้อนี้นักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่สาม มาจากมหาวิทยาลัยราชธานี วิทยาเขตอุดรธานี มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ เรื่อง รู้เท่าทันภาวะหลงลืมและภาวะสมองเสื่อม มาฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เรื่อง รู้เท่าทันภาวะหลงลืมและภาวะสมองเสื่อม ภาวะหลงลืม หลงลืมหมายถึง ลืมบางสิ่งบางอย่าง บางกิจกรรมที่อาจส่งผลต่อการดำรงชีวิต รวมทั้งการลืมเรื่องทั้งในระยะสั้นและในระยะกลาง Remote Memory ความสามารถในการจำสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมาในระยะไม่นานนัก สาเหตุของภาวะหลงลืม มีสาเหตุหลากหลาย เช่น ภาวะซึมเศร้า วิตกกังวลอย่างแรง ผลข้างเคียงจากยาบางชนิด เช่น ยากันชักบางชนิด ยานอนหลับบางชนิด ยารักษาอาการทางจิตเวชบางชนิด อาการลืมตามวัย หรือจากโรคสมองเสื่อม สอง อาการของภาวะหลงลืม มีปัญหาในการจำเรื่องบางอย่างหรือลืมข้อมูลที่เพิ่งได้มา แต่ยังสามารถทำกิจวัตรประจำวันและทำงานได้ สาม การป้องกันภาวะหลงลืม งดบุหรี่หรือดื่มแอลกอฮอล์ และยาที่ทำให้ง่วงนอน เช่น ยานอนหลับ ยาคลายกล้ามเนื้อ และยาแก้แพ้ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ หลีกเลี่ยงความเครียด ระวังการเกิดอุบัติเหตุบริเวณศีรษะ หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีไขมันสูง หวานจัด และเค็มจัด ฝึกสมอง เช่น อ่านหนังสือ เขียนหนังสือบ่อยๆ คิดเลข เล่นเกมตอบปัญหา และฝึกหัดการใช้อุปกรณ์ใหม่ๆ สี่ การดูแลตนเองและภาวะหลงลืม อาจต้องปรับพฤติกรรมเหล่านั้นมากขึ้น เช่น การฝึกสมองให้สม่ำเสมอและต่อเนื่อง เพื่อเป็นการป้องกันการเสื่อมของสมอง ส่วนอาหารที่ทานนั้นไม่มีข้อมูลที่มีหลักฐานทางการแพทย์ ว่าอาหารชนิดใดที่จะบำรุงสมองให้ดีขึ้นได้ การทานอาหารก็ทานตามข้อปฏิบัติของโรคประจำตัวที่มีอยู่ ร่วมกับการกินอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบห้าหมู่ ในทุกๆวัน โดยจำกัดอาหารไขมัน แป้ง น้ำตาล และรสเค็ม เพิ่มผักผลไม้ ควบคุมไม่ให้มีน้ำหนักตัวเกิน หรือโรคอ้วน ไม่สูบบุหรี่และไม่ดื่มแอลกอฮอล์
ช่วงวัยไหนบ้างที่จะพบเห็นภาวะสมองเสื่อม มักพบในกลุ่มผู้สูงอายุ แต่ก็สามารถพบในวัยอื่นได้บ้างในกรณีพิเศษ โดยช่วงวัยที่มีโอกาสเกิดภาวะสมองเสื่อม แบ่งได้ดังนี้ หนึ่ง วัยผู้ใหญ่ตอนต้น อายุ ยี่สิบถึงห้าสิบ ปี ภาวะสมองเสื่อมในช่วงวัยนี้พบได้น้อยมาก มักเป็นผลจากโรคทางพันธุกรรมหายาก โรคทางระบบประสาทเฉพาะทาง หรือปัจจัยอื่นๆ เช่น การบาดเจ็บของสมองจากอุบัติเหตุ การใช้สารเสพติดเรื้อรัง สอง วัยผู้ใหญ่ตอนกลาง อายุ ห้าสิบถึงหกสิบห้า ปี ในวัยนี้บางคนอาจเริ่มมีอาการของภาวะสมองเสื่อม โดยเฉพาะผู้ที่มีประวัติครอบครัวหรือความเสี่ยงสูงเช่น โรคสมองเสื่อมที่เกิดขึ้นก่อนวัยชรา ซึ่งแม้จะพบได้ไม่บ่อยนัก แต่ก็มีจำนวนเพิ่มขึ้น สาม วัยสูงอายุ อายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป ภาวะสมองเสื่อมพบได้มากที่สุดในช่วงวัยนี้ ความเสี่ยงจะเพิ่มขึ้นตามอายุ โดยเฉพาะอายุ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปีขึ้นไป โรคสมองเสื่อมที่พบบ่อย เช่น อัลไซเมอร์ และโรคสมองเสื่อมชนิดอื่นๆ เช่น โรคพาร์กินสัน หรือโรคหลอดเลือดสมอง โดยรวมแล้ว ภาวะสมองเสื่อมสามารถเกิดขึ้นได้ในทุกช่วงวัย แต่จะพบบ่อยสุดในผู้สูงอายุ
ก็ฟังกันจบไปละเนาะ พวกหนูนักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่สาม จากมหาวิทยาลัยราชธานี วิทยาเขตอุดรธานี ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชุมชนบ้านเซ ที่รับฟังเด้อจ้า
เหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟน ร้องรักบนความขาดแคลน ยากแค้นพี่กลัวเธอท้อ เราเริ่มจากศูนย์ ลงทุนด้วยความไม่พอ ความหวังเที่ยวพังเที่ยวก่อ ประคองกันสู้เรื่อยมา